สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ปู่เยี่ยมพารวย เลขปู่ดำปู่ขาวก็ไม่ใช่ย่อยแล้วครับ เข้าปังปังอีกนะครับผม ปู่ดำปู่ขาว เข้าที่ชุดไหน เข้าที่ชุดไหนนะครับผม ปู่ดำปู่ขาว เห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่เขียนมาอย่างนี้ เขียนมาอย่างนี้นะ เขียน 9 นะครับ นี่ 9 หรือ 6 นะฮะ แล้วก็ต่อด้วยเลข 3 นะครับผม มาเขียนเลขอะไรตัวงองูเนี่ย แต่เหมือนเลข 6 แล้วครับ ตัวนี้ก็เหมือนเลข 7 แล้วครับ ตัดมาตรงนี้ 3 กลายเป็น 5 ให้อักษรที่จกสเหรอครับ จก 3 <laughs> จกส 793 เหรอ พ่อเป็นทอผู้เฒ่านำส่งลูกหลานนะครับ ทอผู้เฒ่า ทอผู้เฒ่า คำว่าทอผู้เฒ่าก็คือ มันก็เหมือนเลข 3 นี่แหละครับ เหมือนเลข 3 ไทยเรา นำส่งลูกหลาน ทางนี้อักษรกนำนอ กนำนอนะครับผม กนำนอ น่าจะเป็น 91 นะ แต่ว่าดูเห็นแล้วตรงนี้เป็น 6 ตรงนี้เป็น 3 ตรงนี้เป็น 6 ตรงนี้เป็น 3 ใครดูไหม ตรงนี้เป็น 6 นะครับผม ตรงนี้ก็เป็น 3 3 ชัดๆ นะ ทอผู้เฒ่าก็เป็น 3 เห็นไหม ทอผู้เฒ่าเป็น 3 ตัวนี้นะ เลขก็ไปที่ 63 ล่างนะครับผม เลข 8 ไม่เห็นมี เลข 6 มี แต่เลข 3 เนี่ยมันน่าจะเป็นเลข 8 ได้ ไปซะอย่างนั้น ไปซะอย่างนั้น ตรงนี้ก็ 0 ได้ นี่ 0 6 3 อ้าว มันก็เกือบเป็น 068 นะ เลข 3 นี่ถ้ามันต่อกันสักหน่อยมันเป็นเลข 8 เลย ตรงนี้แต่ท่านให้มาเป็น 3 นะ แต่ก็ถือว่าเข้าล่างนะครับผม ถ้าต่ออย่างนี้มาอย่างนี้ก็ไป 068 ได้แล้วครับ นี่ ถ้ามันต่อมาอย่างนี้นี่ 068 อ้าว เขียนเอา เขียนต่อเฉย เอาของเดิมนะครับ 063 นะครับผม ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว ในเลขชุดปู่ดำปู่ขาว มีใครโชคดีกันบ้างนะครับ ในชุดนี้ ปู่ดำปู่ขาวนี่ เป็นเลขเชื่อมจิตเอาเฉยๆ นะครับผม ปู่องค์ดำปู่องค์ขาวนี่ท่านเป็นโหราศาสตร์ประจำเมืองกันแล้วกันนะครับ เมืองอุดรหนองคายเรานี่แหละนะครับ ในยุคโบราณตั้งแต่รัชกาลที่ 3 4 5 มานู่นแหละนะครับผม ท่านก็ไปลักลูกสาวท่านเจ้าเมืองแล้วครับศรีสุดาจันทร์ ไปลักไม่ได้เขาก็เลยนำ เป็นผิดกฎนะครับนำไป ประหาร นะครับ ท่านก็บอกว่าโอ้ยละ นี่ไฟแดงไฟดำพ่อละพ่อเป็นผ้าขาวหัวขาด ผ้าขาวหัวขาดก็เป็นทาสไส้หมูเจ้าคือเก่าละละว่าสันเพิ่นว่าพ่อมักขีดเขียนเด้อละ เอาโศกลาบเอาไปโลดพ่อสิเอาให้เพิ่นว่า ท่านก็บอกว่าทอผู้เฒ่านำส่งลูกหลานคำว่าลูกหลานก็1 2 3นั่นแหละครับ ตัวไหนจะมา คำว่าผู้เฒ่าก็มีตัวไหนผู้เฒ่าของท่านเนี่ยมีเลข9นะครับมีเลข7ผู้เฒ่าถือไม้กันเท้าเนี่ยเลข7ผู้เฒ่าพอประมาณเลข6นะผู้เฒ่ามากๆเนี่ยเลข9คำว่าผู้เฒ่าของท่านจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าจะเขียนเป็นผู้เฒ่าเฉยๆไม่เขียนนะเขียนทอผู้เฒ่า นะครับทอผู้เฒ่านี่มีทั้ง6มีทั้ง3อยู่ด้วยกันนั่นแหละเห็นไหม นี่ทอผู้เฒ่านี่ตรงนี้ก็6ตรงนี้นะว่าตรงนี้ก็3อยู่ด้วยกัน เลขปริศนาก็เขียนที่ ศูนย์หัวใหญ่ๆเนี่ยเป็นเลข9นะตรงนี้เลข งองูเนี่ยเหมือนเลข6ตัวนี้เหมือนเลข3เลข3นะอันนี้ปู่เยี่ยมมาต่อใหม่นะ ถ้ามองต่อชิดกันหน่อยเป็นเลข8นี่ว่า0 6 8เข้าทั้งบนทั้งล่าง3ตัวไปเลย นะครับ ท่านก็อมตะเกียงบึบบับบึบบับบึบบับอมตะเกียงเสร็จท่านก็ ทิ่มที่กลางฝ่ามือก็ให้คนดูแล้วครับ ลาเห็นบ่ละเพิ่นว่า โอ้ยบ่เห็นละปู่เพิ่นว่า ท่านก็ยกนิ้วให้อยู่แต่เราไม่สังเกตนิ้วท่านนะครับผม ท่านก็จะบอกว่าผู้ดำผู้ขาว ผู้ขาวผ่าขาวหัวขาดเป็นทาสไส้คือเก่าละเอาพอว่าตัวลูกดอกละเพิ่นก็ท่านก็เขียนให้มาอย่างนี้ ปู่เยี่ยมก็จำคาถาท่านได้แล้วครับอสังสุรไกสยุทธสุดยอดสลอดสอดอินตาพุทธาลัคนาออนตาสุขขังสุขขังอสังสุรไกสยุทธสุดยอดสลอดสอดอินตาพุทธาลัคนาออนตาสุขขังสุขขัง ก็โอ้กราบนิมนต์องค์ปู่ดำปู่ขาว เชื่อมโยง มาให้ลูกหลานรู้เห็นน้อยปู่ ธรรมชาติของตัวเลขเป็นตัวไหน เรียกว่าเป็นการเชื่อมจิตนะครับเป็นการเชื่อมโยงเท่านั้นเอง ไม่ใช่ทรงเจ้าเข้าอะไรหรอกครับผม พอได้มาติดตาแล้วก็ เขียนไปตาม กระแสที่ท่านส่งมาให้นั่นแหละ ก็จะออกเป็นตัวเลขทำนองนี้แหละนะครับผม กลายเป็นเลขว่า เข้าชัดเจนนะครับผม ในชุดเลขปู่ดำ-ปู่ขาว อ้าว ไม่เข้าชุดหนึ่งก็เข้าชุดหนึ่งก็ยังดีนะครับ FC ขอให้มีเงินมีทองมีอยู่มีกินมีใช้กันทุกคนนะครับผม happy happy กันแล้วกัน สำหรับปู่เยี่ยมก็ติดตามมาหลายคลิป ตามเอาจากคนโน้นคนนี้มั่งก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ แต่ที่เข้าแม่แสงทองนะครับเมื่อเช้านี่9 โมงเช้าปู่เยี่ยมโทรหาแม่แสงทองแม่แสงทองปู่อือลือมาประทับท่านนะครับผม ท่านก็ให้อยู่นะ ท่านให้อยู่นะท่านว่า3นะขึ้นมาบวช3 วัน 4 วันเอา3เป็นหลักนะมั้ง อะไร36 39 38อะไรแหละปู่เยี่ยมเขียนลงไปเบอร์อยู่เมื่อเช้านี้ กำลังทานกาแฟนะครับ รู้สึกตัวเลขของแกจะถูกนะครับ ไปเปิดคลิปฟังอีกทีที่ท่านพูดถึง36เดี๋ยวผมว่าท่านพูดอยู่นะ แต่เวลาปู่เยี่ยมไปเขียนได้39เอาไปทำนองนั้น ให้ในชุดล่างนะครับผมชุดบนชุดล่างชุดบนก็3อะไร358อะไรเนี่ย0 358เหรอ นะครับผมอันนี้ก็น่าติดตามนะครับในเลขชุดนี้ ของแม่แสงทองแต่ต้องเอาวันสุดท้ายนะครับผม วันสุดท้ายเพราะว่าปู่ท่านจะเข้ามาประทับในวันสุดท้าย เช้าเลย3 โมงเช้า เที่ยวหน้าปู่เยี่ยมจะโทรเอานะครับโทรติดตามมาให้ เที่ยวนี้ก็ ไปดูคลิปย้อนหลังเองก็แล้วกันนะครับผม นะครับพูดปู่เยี่ยมไม่ได้เขียนลงในแต่เขียนที่ปกอยู่นะครับผม ปู่เยี่ยมลาพาจากเท่านี้นะครับโชคดีมีสุขอยู่ดีมีแหงกันทุกคนนะครับผม happy happy ในปีใหม่ นะครับผมเอาพอดีพองามนะครับฉลองฉลอง อย่าเยอะอย่าเยอะเดี๋ยวจะเมา อำลาพาจากเท่านี้นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ